สวัสดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาคุณลูกค้าเข้ามาชมบรรยากาศ ที่สำนักงานของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะ ในแต่ละวันของเราจะมีคุณลูกค้าเข้ามาทำสัญญาเพื่อซื้อที่ดินทั้งสดกับผ่อนของเราอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันนะคะคุณลูกค้า ตรงนี้คือบริษัทที่ดินสวย 88 หรือบริษัทศรีราชนาเรียลเอสเตทค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ เราจะมีลูกค้าเข้ามาทำสัญญากันอย่างต่อเนื่องสำนักงานของเราอยู่ที่หนองเสือคลอง10คุณลูกค้าสบายใจมั่นใจได้เลยค่ะ ซื้อที่ดินกับจอมเรามีสำนักงานที่อยู่ชัดเจน บริษัทศรีราชนาเรียลเอสเตทหรือบริษัทที่ดินสวย 88 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ในแต่ละวันมีลูกค้าเข้าทุกวันค่ะ
วันนี้ลูกค้ามาทำสัญญา น้องอัมเปามาทำสัญญากับคุณแม่ แปลง A4 หานสวัสดิ์หนองเสือคลอง10ใกล้โรงพยาบาลหนองเสือ อันนี้น้องอ่างเปามากับคุณแม่จองแปลง A4 เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องอ่างเปาสู้สู้ สู้สู้ มากับคุณแม่มาทำสัญญาแปลง A4 หานสวัสดิ์
ก็เดี๋ยว โอนเงิน
นะคะ
เข้าบัญชี